ขณะที่สถานการณ์น้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาล่าสุดที่จังหวัดชัยนาทนะครับพบว่ายังคงมีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นนะครับ จากสถานการณ์น้ำเขื่อนเจ้าพระยามีระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับ โดยพบว่าปริมาณน้ำที่ไหลผ่านสถานีวัดน้ำ C2 จังหวัดนครสวรรค์มีปริมาณที่ 1,827 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่อำเภอเมืองชัยนาทจังหวัดชัยนาทอยู่ที่ระดับ 15 เมตร 90 เซนติเมตร ระดับน้ำทะเลปานกลาง น้ำระบายท้ายเขื่อน 1,199 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ระดับน้ำท้ายเขื่อนที่อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทอยู่ที่ระดับ 11 เมตร 64 เซนติเมตร ระดับน้ำทะเลปานกลาง โดยได้แจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำและริมแม่น้ำน้อย ในพื้นที่ตำบลบ้านกระทุ่มตำบลหัวเวียงอำเภอเสนา และตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ให้เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะครับ นอกจากนี้โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาน้ำเจ้าพระยาร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการเครื่องจักรกลที่ 5 สำนักเครื่องจักรกลและส่วนเครื่องจักรกลสำนักงานชลประทานที่ 12 โดยมีเรือกำจัดวัชพืชประเภทสายพานลำเลียงแบ็คโฮบูมยาวสำหรับการจัดการพื้นที่รถบรรทุก 6 ล้อดำเนินการกำจัดผักตบชวาและวัชพืชที่สะสมบริเวณเหนือบานประตูระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยาให้สามารถระบายน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ